สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ วันนี้นะคะ KruFai จะพาน้องอีรานะคะ จะพาอีหลาของเฮาเนี่ยไปรับป้ายจริงมานะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่อีหลาของเฮานะคะ สีใดใส่ป้ายแดงเนาะค่ะกะเสียดายนิดนึงอยู่ค่ะ เพราะว่าอ่า มันติดช่วงโควิดพอดีก็เลยบ่ค่อยได้พาไปเลาะไสเนาะค่ะ แต่ว่ากะดีใจที่ได้ป้ายจริงมื้อนี้แล้วเฮาก็สิไปรับป้ายจริงกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่สยาม Nissan อุดรแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็รอให้อ่าให้เพื่อนเอาป้ายจริงมาให้เราอยู่นะ ก็เราดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นแต่ว่าเรารู้แล้วแหละว่าแบบเราได้เลขอะไรอ่ะเออ ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันนี่ โอ้ย อีล่า เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้สุกๆมันๆ ให้ค้ำๆคูณๆ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำธุระ